สวัสดีครับ ผมนายกฤษณะเพชรประดับครับรหัสสาวหกสองสี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สามนะครับ อยู่ห้องเอ่อหกสองสองหกครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง secondary dominant chord นะครับ มาเรามาดูกันนะครับ secondary dominant chord คืออะไรนะครับ คือมันเป็นคอร์ดที่ใช้ส่งหรือเชื่อมไปหาคอร์ดต่างๆนะครับ ที่ไม่ใช่คอร์ดหนึ่งนะครับ เพราะว่าคอร์ดหนึ่งก็คือถ้ามันเชื่อมไปคอร์ดหนึ่งมันก็คือคอร์ดในคีย์ของมันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นคอร์ดที่ยืมมาจากคอร์ดที่ใช้กำลังส่งไปนะครับ ซึ่งมันก็คือคอร์ดนอกคีย์ครับที่ใช้เชื่อมไปคอร์ดต่อไปนะครับ มีอยู่ สาม แบบด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง dominant seven chord นะครับ หรือว่าคอร์ดห้า เซเว่นครับผม ต่อไปครับ full diminished seven chord นะครับ และอีกอันหนึ่งครับ half diminished half diminished seven chord นะครับ เรามาดูอันแรกครับเอ่อ dominant seven chord นะครับ ก็คือนะครับเราจะหาได้จากการนับ root นะครับของคอร์ดที่เลือกจะส่งไปเนี่ยเอ่อไปตัวที่ ห้า ของคอร์ดนั้นนะครับ เช่นในคีย์ C นะครับ เราเลือกใช้เอ่อ dominant seven chord นะครับที่ส่งไปเอ่อคอร์ดห้าของคีย์ C นะครับ ดังนั้นเราต้องใช้คอร์ด เราต้องหาคอร์ดห้าของคีย์ C ก่อนนะครับ ห้า ของคีย์ C ครับก็คือ G major นะครับ นับจาก C ไป ห้า ตัวนะครับ จากนั้นเราจะหาเอ่อห้า เซเว่นของ G major ยังไงครับ เราก็นับจาก G major ไป ห้า ตัวนะครับ นับจาก root root นะครับ ตัว G ครับไป ห้า ตัวนะครับ เป็นซอลลาทีโดเรอ่า ได้เรนะครับ จากนั้นนะครับนำเรเอ่อมาเขียนเป็นคอร์ดเอ่อเรเซเว่นหรือ D เซเว่นนะครับ โดยอิงสเกลของคีย์ G นะครับ เพราะว่าเรานับจากเอ่อตัว G มานะครับ ตัว G จะติดเอ่อ F sharp หนึ่งตัวนะครับ เราเขียนได้ว่ามีตัว D F sharp A นะครับ และตัว เซเว่นของเรก็คือตัว C นะครับ ซึ่งจะเป็นคอร์ดเอ่อ D dominant seven นะครับ หรือเขียนง่ายว่า ดี เซเว่น นั่นเองนะครับ ดังนั้นจะเขียนในรูปแบบคอร์ดของเลขโรมันได้ว่าเอ่อ วี เจ็ด ของ V นะครับ ก็คือคอร์ดห้า เซเว่นของ ห้า นะครับ เรามาดูเกร็ดน่ารู้ครับ เหตุผลที่เป็นคอร์ด dominant seven แทนที่จะเป็น major seven นะครับ เพราะว่าตัวที่เจ็ดของคอร์ดนะครับ มีการลดลงครึ่งเสียง อ่า เช่น เอ่อ D F sharp ลา โด นะครับ ซึ่งมาจาก G นะครับ ถ้าเป็นเอ่อเร D F sharp ลา แล้วก็โด sharp นะครับ จะเป็น major seven นะครับ แต่เนื่องจากซอนนะครับ G นะครับ ติดเพียงเอ่อฟา sharp นะครับ ก็เราจะเขียนได้เป็นรูปแบบ D F sharp A แล้วก็ C นะครับ ซึ่งจะลดลงมาครึ่งเสียงนะครับ ตัวที่ เจ็ด นี่คือเอ่อตัวอย่างโน้ตนะครับ ที่เราจะเขียนใน four part นะครับ จาก ดี เซเว่น ไป G ครับ ต่อไปครับ full diminished seven chord นะครับ full diminished seven chord นะครับ หาได้โดยการจากการนับ root ของคอร์ดที่เราจะส่งไปนะครับ ลงมาครึ่งเสียงครับ เช่นเราจะหาคอร์ด full diminished seven นะครับ ที่จะส่งไปคอร์ดสามของคีย์ C นะครับ เราก็ต้องหาก่อนว่าเอ้ยคอร์ดสามของคีย์ C คือคอร์ดอะไรนะครับ โดยการนับจาก C นะครับไป สาม ตัวนะครับ จะได้อะไรครับ โด เร มี จะได้ E มานะครับ ดังนั้นคอร์ดสามของคีย์ C นะครับคือ E minor นะครับ จากนั้นเราจะหา full diminished seven นะครับของ E minor นะครับ โดยนับจาก root คือ E นะครับ ต้องนับจาก root นะครับ ลงมาครึ่งเสียงครับ จะได้เป็น D sharp นะครับ จากนั้นเราก็มาทำ full diminished seven กันนะครับ โดยการเขียนองค์ประกอบนะครับ ให้อยู่ในรูปของ full diminished seven นะครับ ก็คือตัวสามนะครับจะลดนะครับ ตัว ห้า จะลด และตัว เจ็ด จะลดลง หนึ่ง เสียงเต็มนะครับ full diminished หนึ่ง เสียงเต็ม จะเขียนได้ว่าเป็นเอ่อ D sharp F sharp ลา แล้วก็โดนะครับ อ่า ก็จะได้คอร์ด D sharp diminished seven นะครับ เขียนเป็นรูปแบบเลขโรมันได้ว่าเอ่อ full diminished seven ของคอร์ดสามนะครับ อ่า เกร็ดน่ารู้ครับ เรามาดูกันสำหรับคนที่ยังไม่แม่นนะครับ เราสามารถทำคอร์ดในรูปแบบของ Major seven ง่ายๆก่อนได้เลยนะครับ แล้วจึงนำมาเปลี่ยนเป็น full diminished seven นะครับ เช่น เอ่อ Re sharp major seven นะครับ มันจะเขียนองค์ประกอบได้ว่า Re sharp ฟา double sharp ลา sharp แล้วก็โด double sharp อ่า เป็นพื้นฐานเลยนะครับของเรื่องคอร์ดนะครับ จากนั้นเราจะนำมาเปลี่ยนเป็น full diminished seven chord ยังไงนะครับ โดยการลดตัวสามอ่า ตัว สาม ลงมา ตัว ห้า ลดลงมาครึ่งเสียงครับ แล้วก็ตัว เจ็ด ลดลงมา หนึ่ง เสียงเต็มนะครับ มันเป็นกฎของ full diminished seven นะครับ ก็จะได้เป็นเอ่อ D sharp F sharp ลาโดนะครับ อ่า ตัว สาม นะครับ ฟา double sharp ลดมาเป็นฟา sharp นะครับ A sharp ลดมาเป็น A natural นะครับ โด double sharp ลดมาเป็นโด natural ครับผม ต่อไปครับ ตัวอย่างใน four part ครับ อันนี้คือคอร์ด อันนี้ครับ Re sharp full diminished seven นะครับ ส่งไป E minor ครับผม ต่อไปครับ half diminished seven chord นะครับ half diminished seven chord จะมีลักษณะคล้ายกับ full dim เลยนะครับ จะแตกต่างกันที่ตัว เจ็ด ของคอร์ดนะครับ โดย full diminished seven เนี่ยจะมีการลดเอ่อเสียงของตัว เจ็ด ลงมา หนึ่ง เสียงเต็มนะครับ แต่ว่า half diminished seven จะมีการลดเพียงครึ่งเสียงนะครับ ซึ่งยกตัวอย่างเช่น เราต้องการหา half diminished seven chord ของสอง key C นะครับ เรามาดูกันว่าคอร์ดสอง key C คืออะไรก็คือ Re นั่นเองนะครับ Re minor นะครับ จากนั้นหลักการเดียวกันกับ full dim เลยครับ คือการนับจาก root นะครับลงมาครึ่งเสียงครับผม ก็จะได้เป็น C sharp อ่า จากนั้นเขียนอยู่ในรูปแบบของ half diminished seven นะครับ ก็คือตัว สาม ห้า และ เจ็ด ลดลงมาครึ่งเสียงนะครับ จะได้เป็น do sharp E G B นะครับ ก็จะได้คอร์ด C sharp minor seven flat five นะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า C sharp half dim เซเว่น chord นะครับ เราจะเขียนเป็นเลขโรมันได้ว่านะครับเจ็ด half diminished เซเว่น ของคอร์ดสองครับ อ่าเรามาดูเกร็ดน่ารู้ครับสำหรับคนที่ยังไม่แม่นก็เหมือนกันครับ เราสามารถทำเป็นรูปแบบ major เซเว่น ง่ายๆก่อนได้นะครับ แล้วก็นำมาเปลี่ยนเป็น half diminished เซเว่น chord นะครับ เช่นอ่า C sharp major เซเว่น นะครับ C sharp major เซเว่น จะเขียนได้ว่า C sharp E sharp G sharp B sharp นะครับ จะเป็นตัวตรงสเกลเป๊ะเลยนะครับ จากนั้นนำมาเปลี่ยนเป็น half diminished เซเว่น chord นะครับ โดยการลดตัว สาม ห้า เจ็ด นะครับ ลงมาครึ่งเสียงนะครับ จะได้เป็น C sharp นะครับ C sharp เป็น root นะครับ แล้วก็ E sharp เนี่ยลดลงมาเป็นเหลือ E natural G sharp ลดลงมาเหลือ G natural B sharp ลดลงมาเหลือ G natural เลยนะครับ ครับ ง่ายๆครับ ครับ วิธีการหาคอร์ดต่อไปของ Secondary Dominant chord นะครับ มาเราพูดถึงวิธีการหากันบ้างนะครับ วิธีค่ะวิธีหาคอร์ดที่จะส่งไปนะครับ โดยมีเพียงแค่ Secondary Dominant chord อย่างเดียวนะครับ เราต้องดูว่าเออมันเป็น Secondary Dominant chord แบบไหนนะครับ ประเภทใดนะครับ จากนั้นจึงมานับย้อนกลับไปนะครับ เพื่อที่จะหาที่มาของเอ่อ Secondary Dominant chord นะครับ เช่นเอ่อเพลง คีย์ F นะครับ มีคอร์ด จี เซเว่น นะครับมานะครับ เราก็ต้องหาว่าเออคอร์ดต่อไปมันเป็นคอร์ดอะไรนะครับ หาได้โดยอย่างแรกครับ เช็คองค์ประกอบของคอร์ดก่อนนะครับ องค์ประกอบของคอร์ดเอ่อ จี เซเว่น นะครับจะมี G B D แล้วก็ F นะครับ เป็นองค์ประกอบของคอร์ดเอ่อ dominant เซเว่น หรือหรือ ห้า เซเว่น นะครับ จากนั้นเอ่อทำการเอ่อย้อนกลับนะครับ เพื่อหาที่มาของคอร์ด ห้า เซเว่น นี้นะครับ โดยนับกลับไป ห้า ตัวครับ ง่ายๆเลยครับ ตอนแรกมันนับมา ห้า แล้วก็นับนับกลับ ห้า ครับ ก็คือ ซอน ฟา มี เร โด อ่า จากนั้นได้ตัว C มาแล้วนะครับ เราอิงตามสเกล F นะครับ จากนั้นเอ่อจาก F นะครับ นับไปหาโดนะครับ ก็จะได้ ห้า เหมือนกัน แสดงว่าตัว C นะครับ คือคอร์ดที่ ห้า ของคีย์ F อ่า จากนั้นมาดูองค์ประกอบของคอร์ด C นะครับ ตามคีย์ F เลยนะครับ จะได้เป็นตัว C E G อ่า ดังนั้นจะได้คอร์ด C major นะครับ คือคอร์ด ห้า ของ F นะครับ ดังนั้นเราตอบได้ว่าคอร์ดต่อไปของเอ่อเอ่อคอร์ด จี เซเว่น นะครับ ก็คือคอร์ด C นะครับ วิธีการหา secondary dominant นะครับ ที่เป็น half diminished เซเว่น นะครับ หรือ full diminished เซเว่น ก็ตามแต่นะครับ วิธีการหานะครับก็เหมือนกับเอ่อ ห้า เซเว่น ธรรมดานะครับ เพียงแต่นับไม่เหมือนกันนะครับ เช่นในคีย์ F อ่า แล้วมี B dim เซเว่น นะครับ เป็นตัว เฮ้ย พูดผิดอีกอะเช่นเพลงคีย์ F นะครับ แล้วมีคอร์ดเอ่อ B dim diminished เซเว่น นะครับ เราจะหาตัวถัดไปยังไง อ่า อ่ามาดูจำได้ไหมครับว่า วิธีการหา full กับ half มันหายังไงครับก็คือการนับจาก root ลงมาครึ่งเสียงนะครับดังนั้นกลับกันครับ ให้นับจาก root ของคอร์ดเอ่อ B dim เซเว่นนะครับเพิ่มขึ้นมาครึ่งเสียงนะครับอ่า นะครับตอนเราสร้างคอร์ดมันนับ ลงครึ่งเราก็ตอนหาเราก็ต้องนับขึ้นครึ่งนะครับ คือจาก B เป็น C อ่า จากนั้น root ของคอร์ดที่ B dim เซเว่นส่งไปหาคือ C นะครับจากนั้นเรามาหาองค์ประกอบของคอร์ด C กันนะครับอิงตามคีย์ F คีย์เพลงนะครับก็คือมีจะมีโดมีซอนนะครับจากนั้นนับจากฟาไปหา C นะครับเพื่อหาลำดับคอร์ดนะครับได้ห้าตัวนะครับ ก็แสดงว่าคอร์ด C major ก็คือคอร์ดห้าของ F นะครับ ดังนั้น B dim เซเว่นจึงเป็นเอ่อคอร์ดเจ็ด full diminished เซเว่น ของห้าคีย์ F อ่านะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับใน โฟร์ part นะครับจะเป็น B diminished เซเว่น ส่งเข้า C major นะครับ ครับแต่เราไปดูตัวอย่างเอ่อ Secondary Dominant นะครับในเพลงครับว่ามันเป็นยังไงมันมีเสียงยังไงมันมีการส่งการเชื่อมอะไรกันยังไงครับ